สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนกับดิฉันนันทิญาจิตตโสภาวดีค่ะในช่วงหน้าฝนแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กเนี่ยต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่ามีโรคที่มากับเชื้อไวรัสอยู่หลายโรคอย่างตอนนี้ที่กังวลเป็นอย่างมากอย่างเช่นโรค RSV หรือว่าแม้แต่ไข้หวัดใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยมีรายงานนะคะจากกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าปีนี้พบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่โรงเรียนสถานรับเลี้ยงเด็กหรือแม้แต่กลุ่มเปราะบางจะต้องพร้อมรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรเราจะรับมือและป้องกันกับโรคที่มากับไวรัสในช่วงหน้าฝนนี้อย่างไรวันนี้พูดคุยกันกับศาสตราจารย์นายแพทย์ชิษณุพันธ์เจริญค่ะฝ่ายกุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสวัสดีอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะจริงๆวันนี้ตั้งใจคุยเรื่อง RSV เป็นหลักแต่ว่าดูแล้วทั้ง RSV แล้วก็ไข้หวัดใหญ่ตอนนี้ระบาดพอๆกันเลยไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ไข้หวัดใหญ่อาจจะเยอะกว่าหน่อยนะครับ เพราะว่าไข้หวัดใหญ่นี่ชอบเป็นในเด็กโตหน่อย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็พอป่วยก็เอามาฝากน้องๆที่บ้าน
ค่ะ
เอามาฝากคุณตาคุณยาย เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นทางติดต่อที่สำคัญเลยจากโรงเรียนสู่บ้าน
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเน้นที่
ครับ
RSV ด้วยแล้วก็มีไข้หวัดใหญ่เพื่อทำความรู้จักไปว่า2โรคนี้มีความแตกต่างกันยังไงแต่มันก็มีความใกล้เคียงกันอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์ถ้างั้น
ใช่ครับ
RSV ก่อน RSV เนี่ยพ่อแม่ที่มีลูกเล็กๆอาจจะได้ยินบ่อยมากขึ้นแล้วก็ช่วงนี้ระบาดด้วยมันโรคนี้เกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
ครับ ก็เป็นเชื้อไวรัสทางระบบทางเดินหายใจ มี 3 โรคคล้ายๆกัน RSV ไข้หวัดใหญ่โควิด
ค่ะค่ะ
นะครับ เพียงแต่ว่า RSV เนี่ยมันชอบลงปอดมากกว่าอีก 2 เชื้อ
ค่ะ
โดยเฉพาะปอดเด็กเล็ก
โอ้ชอบปอดเด็กเล็กเป็นพิเศษ
นะครับ ครับ แล้วก็ชอบทำให้มีเสมหะเยอะ
ค่ะ ค่ะ
มีหลอดลมตีบ มันเด็กเล็กนี่ก็ไอไม่ออก
ค่ะ
นะครับก็ยากลำบากมากเพราะฉะนั้นจะเห็นจากภาพจะเห็นว่าต้องมีการดูดเสมหะต้องมีการพ่นยาบางทีก็ต้องนอนโรงพยาบาลครับ
ค่ะแล้วอย่าง เมื่อกี้ RSV ชอบลงปอดชอบเด็กเล็กอาการก็จะเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจมีเสมหะแต่กรณีไข้หวัดใหญ่มันแตกต่างกันยังไงคะ
ไข้หวัดใหญ่ชอบไข้สูง
ค่ะ
โอกาสลงปอดไม่เยอะ
ค่ะ
ยกเว้นในคนกลุ่มเสี่ยง เช่นเด็กจิ๋วมาก ผู้สูงวัยคนที่มีโรคประจำตัว
ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆโควิดเลยครับ
ค่ะแต่อย่าง RSV เนี่ย ที่ว่าเด็กเล็กนี่เด็กกลุ่มไหนที่เสี่ยงเป็นพิเศษคะอาจารย์
ครับขวบแรกเนี่ยน่าเป็นห่วงที่สุดโดยเฉพาะ6เดือนแรก
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้สุขภาพแข็งแรง
อ้าว
ครับ
ค่ะ
แต่เด็กที่มีสุขภาพอ่อนแอเช่นเด็กคลอดก่อนกำหนดตัวเปียกๆตั้งแต่เกิดและกำลังโตอยู่
ค่ะ
นะครับที่มีโรคหัวใจ มีโรคปอด
ค่ะ
3กลุ่มนี้เป็นกลุ่มสำคัญมากที่เป็น RSV แล้วรุนแรงมาก นะครับนั่นที่รายงานเสียชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
ไม่ใช่เด็กที่แข็งแรงดี
ค่ะ
ครับ
อย่างปีนี้ตัวเลขของคนที่ป่วยเป็น RSV มันเพิ่มขึ้นเพราะอะไรคะอาจารย์
ครับตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะไม่เยอะเนาะเพราะว่า RSV มันมีซีซั่น นะครับก็ประมาณสักเดือนมิถุนาถึงตุลาเราก็รอมาเอ๊ะไม่เห็นมีเลย
ค่ะ
เนาะและในที่สุดมันก็มาจริงๆใช่มาช้าหน่อยก็มาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วก็แพร่ระบาดอย่างเยอะมากเลย
แต่มันมาช้าหน่อยเหรอคะปีนี้ ค่ะ ค่ะ
นะครับนั้นปีนี้เราคิดว่าตัวเลขของคนไข้เนี่ยสูงขึ้นเยอะพอสมควร
ค่ะ
โรงพยาบาลเอกชนบางแห่งเนี่ยเตียงเต็มหมด RSV ล้วน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
นั้นเราก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเนาะเด็กก็ไม่สามารถจะจัดการตัวเองได้เราก็ไม่อยากให้เด็กนอนโรงพยาบาลไม่จำเป็น
ค่ะ
นะครับถ้านอนโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวเตียงเต็มเราก็ไม่มีเตียงรับคนไข้คนอื่นๆหรือคนไข้ที่หนักๆครับ
ค่ะอาจารย์ประเมินไหมคะว่าที่ปีนี้ RSV มาช้าแล้วก็แพร่ระบาดเยอะมากเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
บอกยากครับแต่เรารู้ว่า RSV นี่ชอบมาที่หน้าฝนต่อหน้าหนาวได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี้ช่วงนี้ก็ฝนหนักไม่รู้เกี่ยวไหมที่ทำให้ RSV เนี่ยมัน มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็ประกอบกับเรื่องการเปิดเนอร์เซอรี่การเปิดเรียนอันนี้ก็มีความเกี่ยวข้องมันก็หวังว่าปิดเทอมสั้นๆเนี่ยเนาะ RSV กับไข้หวัดใหญ่จะทุเลาลง หมอเด็กจะสบายขึ้นนะครับก็ไม่รู้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเราก็เฝ้าดูครับ
ค่ะอย่างที่เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเด็กถึงแม้ว่าจะแข็งแรงดีแต่ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้แล้วอย่างนี้จะป้องกันคุณพ่อคุณแม่จะป้องกันยังไงล่ะคะ
ครับก็ป้องกันยากมากเนาะ
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือพยายามอย่าส่งเขาเนอร์เซอรี่เร็ว
อ๋อ
ใช่ไหมครับก็มีโอกาสไปรับเชื้อแล้ว
เพราะว่าเขาจะไปอยู่ด้วยกัน
RSV มันชอบเด็กเล็ก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไปแพร่เชื้อกัน
ค่ะ ค่ะ
เด็กใส่หน้ากากก็ไม่ได้ต่ำกว่า2 ขวบก็ไม่แนะนำให้ใส่หน้ากากเด็กจะล้างมือตลอดเวลา
มันก็ยาก
ก็ยากอีก
ค่ะ
นะครับวัคซีนก็ไม่ได้มี
ค่ะ
นะครับมีแต่วัคซีนในผู้ใหญ่วัคซีนในผู้สูงวัยวัคซีนในคนท้องแต่วัคซีนในเด็กก็ยังไม่มีงั้นการป้องกันทำได้ยากมากครับทำได้2อันครับ1ทำให้เด็กแข็งแรงที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบางทีเรากำหนดไม่ได้
ค่ะ
มีเป็นโรคหัวใจก็ไม่แข็งแรงแล้ว
ใช่
อันที่2สร้างสิ่งแวดล้อมให้ดี นะครับเช่นสิ่งแวดล้อมก็คืออย่าเข้าเนอร์เซอรี่เร็วอ่ะอันนี้คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับอันที่สองคือพ่อแม่เวลาออกไปทำงาน กลับมาอาจจะเอา RSV มาฝากลูกโดยที่ตัวเองมีอาการแค่ไอแค่นั้นเอง นะครับแต่ถ้ามาติดลูกนี่ลูกจะรุนแรง
อืม
จึงเป็นความรับผิดชอบเลยครับในสังคมว่าใครที่ไม่สบายเป็นไข้เป็นหวัดใส่หน้ากากแม้แต่อยู่ที่บ้านก็เถอะ
อืม ค่ะ
นะครับอันที่ยากก็คือมีพี่ไปโรงเรียน
โอ้อันนี้ก็ยาก
เอามาฝากน้องเล็ก อันนี้ก็ไปต้องคิดอีกอะว่าถ้าเราจะมีลูกเราจะเว้นระยะห่างยังไงไม่ให้เกิดการเจ็บป่วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่ไปโรงเรียนก็ป่วยง่ายเด็กอยู่บ้านก็จริงนะครับแต่ว่าสุขภาพยังไม่แข็งแรง
อืม
เด็กนี่จะแข็งแรงที่อายุประมาณ2 ขวบ
อื
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนั้นร่างกายอ่อนแอ
ม ค่ะ
มีเชื้อจากโรงเรียนจากพี่มาฝาก
ค่ะ
น้องก็เลยเป็นครับ
อย่างเด็กที่โตหน่อยหรือแม้แต่ผู้ใหญ่เองเนี่ยถ้าหากว่าได้รับเชื้อ RSV ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแสดงอาการเยอะหรอคะ
ก็มีอาการคล้ายๆหวัดครับ
ค่ะ
แต่จะสังเกตว่าไอเยอะ แล้วก็แพร่ระบาดกันอุ้ยที่ทำงานไอกันหมดเลย
ไอแบบไอแห้งๆหรือไอมีเสมหะคะ
ได้ทั้งสองอย่างครับส่วนใหญ่แรกๆจะไอแห้งๆจากนั้นจะมีเสมหะ
อืม
แต่ในเด็กเนี่ยเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยเขามีหลอดลมอันหนึ่งเรียกว่าหลอดลมส่วนปลายผู้ใหญ่ไม่มีเนาะหลอดลมแล้วไปถุงลมเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ไปถึงลมก็เกิดปอดบวมเด็กมีหลอดลมส่วนปลายซึ่งหลอดลมส่วนปลายเนี่ยพอมันอักเสบปั๊บเนี่ยมันหลอดลมตีบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเด็กเนี่ยมีหลอดลมตีบด้วยมันก็เลยทำให้การรักษายุ่งยากในผู้ใหญ่เนี่ยก็แค่
อืม ค่ะ
ไอนานหน่อยดื่มน้ำเยอะๆเดี๋ยวก็หาย
อ๋อหายได้เอง
นะครับ แต่ต้องระวังในผู้สูงวัยด้วยนะครับ
อ๋อผู้สูงวัยก็เป็นกลุ่มเสี่ยง RSV ด้วยเหรอคะ
ถูกครับเสี่ยงที่จะเป็น RSV รุนแรง เพราะฉะนั้นมีกลุ่มเด็กเล็ก
อืม ค่ะ
กับกลุ่มอายุเยอะมาก
กลุ่มผู้สูงวัยไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะคะอาจารย์เวลาพูดถึง RSV นึกถึงเด็กเล็กอย่างเดียวเลย
คนไม่ค่อยรู้จักครับ RSV ในสังคม
อื
เนาะแต่คุณพ่อคุณแม่จะรู้จักแต่จริงๆแล้วในผู้สูงอายุเนี่ยก็เจอเยอะครับในโรงพยาบาลนี่ก็เหมือนกัน
ม ค่ะ ค่ะ
ช่วงไหนที่มีการระบาดของเด็กเยอะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอครับผู้สูงอายุก็จะเป็นแล้วก็รุนแรงได้มากๆยิ่งอายุเยอะมากเนี่ยนะครับก็จะเป็นได้นะครับเพียงแต่ว่าในผู้สูงวัยนี่โชคดีว่ามีวัคซีน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งมันก็ช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้
ค่ะ
นะครับส่วนในเด็กไม่มีวัคซีนเราทำไงรู้ไหมครับ
ค่ะ
เราไปฉีดในแม่ตั้งครรภ์
อ๋อแล้วมันส่งผ่านถึงกันได้
ใช่ครับ
ค่ะ
คล้ายๆไข้หวัดใหญ่เราก็ฉีดในแม่ตั้งครรภ์แล้วค่อยภูมิจากแม่เนี่ยส่งมายังลูก
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามภูมิจากแม่เนี่ยมันไม่ใช่ภูมิที่เด็กสร้างเอง
อืม ค่ะ
มันอยู่ได้6 เดือน
ค่ะ
แต่ก็ยังดี
แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย
เพราะ6 เดือนแรกมันสำคัญถูกครับ
อืมอืม
นะครับจากนั้นถ้าเกิดต้องการป้องกันเด็กจริงๆเนี่ย
ค่ะ
แม้เราไม่มีวัคซีนเรามีภูมิสำเร็จรูป
อืม
ก็คือ ฉีดเข้าไปปั๊บ
ค่ะ
action เลยไม่ต้องรอร่างกายสร้างเหมือนวัคซีน
อ๋อมันสร้างภูมิได้เองในร่างกายเลยค่ะ
ใช่ครับแต่ข้อเสียคืออยู่ได้สั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ได้ประมาณ6เดือนก็หมดละ
อ้าวอยู่ได้แป๊บเดียวเท่านั้น
นะครับ ใช่
ค่ะ
ทีนี้อาศัยว่ามันมี RSV season ฉะนั้นเราจ้องดีๆนะ
ค่ะ
RSV season นี่ก็ประมาณ6เดือนถ้าเราฉีดดีๆมันก็จะอยู่ได้6เดือนนั้น
ค่ะ
แต่ปัญหาที่ยากมากที่สุดก็คือราคาแพงมาก
อ๋อ มันเท่าไหร่คะอาจารย์
ก็หมื่นอัพอะครับส่วนใหญ่ถ้าฉีดในโรงพยาบาลของรัฐก็ประมาณ 15,000 ถ้าเอกชนก็ 20,000 ขึ้นแล้วอยู่ได้6เดือนหนึ่งครับ
โอ้โห โอ้โหอันนี้อุปสรรคใหญ่หลวงมากค่ะอาจารย์
ครับ
โอ้
กับอีกอันหนึ่งเนี่ยพอโตหน่อยเราไม่อยากฉีดให้ละด้วยความแพงของมันด้วยความที่มันออกฤทธิ์สั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ภูมิสำเร็จรูปในเฉพาะเด็กขวบปีแรก
ค่ะ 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 อืม
ยกเว้นมีโรคประจำตัวแล้วอาจจะยอมให้ฉีดถึง2ขวบ
ค่ะ
จากนั้นไม่ใช่ว่าเด็กจะไม่เป็น RSV นะครับเด็กจะเป็น
ค่ะ
RSV อีกแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ลงปอดยากขึ้น เด็กเริ่มไอเป็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรายอมให้เด็กไปติดแล้วเสี่ยงเราไม่ได้ฉีดภูมิสำเร็จรูปให้เขาทุกปีไม่ไหวครับจากค่าใช้จ่ายความคุ้มค่า
อืม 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 แต่สมมตินะคะอาจารย์รวยจริงๆรวยมากๆแล้วอยากจะป้องกันลูกยอมจ่าย 15,000 15,000 ฉีดบ่อยๆมีปัญหาไหมคะ
ก็เราไม่แนะนำครับจริงๆก็เป็นข้อแนะนำเลยทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ว่าในขวบปีแรกนะครับเราฉีดให้ได้
ค่ะ
แข็งแรงไม่แข็งแรงฉีดได้แต่ขวบปีที่2เราฉีดให้เฉพาะกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
เด็กตัวเล็กๆที่คลอดกำหนดกำลังรอโตมีโรคปอดโรคหัวใจแต่เด็กสุขภาพแข็งดีแข็งแรงดีเราไม่ค่อยฉีดให้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเราก็จะพูดว่าหมอฉีดให้ปีเดียวนะปีต่อไปยังติด RSV อีกแต่จะไม่รุนแรง
อ่า
ดูคุณแม่ก็ยอมนะ
อันนี้
เพราะหมดเงินไปเยอะละ
ก็น่าจะยอมเพราะว่าแพงจริงๆนะคะอาการของเด็กที่ติด RSV อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าก็จะเน้นมีอาการไอแล้วมันมีอาการอื่นๆที่คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตได้มั่งไหมคะ
ครับเหมือนติดหวัดเลยครับ
ค่ะ
นะครับก็เริ่มจากไข้เพราะมีโรคติดเชื้อแต่ไข้จะไม่สูงเหมือนไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่นี่ไข้สูงมากเป็นอาการเด่นของมัน
อืม ค่ะ
อันนี้ก็มักจะไข้ต่ำๆ
ค่ะ
จากนั้นเนื่องจากมันติดไปทางจมูกใช่ไหมครับก็เริ่มมีน้ำมูก
อ่าค่ะ
นะ
ค่ะ
เด็กอาจจะ กินได้น้อยลงเพราะมีอาการเจ็บคอ
เจ็บคอคออักเสบ
จากนั้นลงไปข้างล่างก็เริ่มมีเสียงแหบ นี่บอกแล้วมันกำลังเดินทางลงไปแล้วนะ
อืม ค่ะ
จากนั้นไปถึงหลอดลมเริ่มไอ
ค่ะ
พอหลอดลมส่วนปลายไอมากเสมหะเยอะ
อืม ค่ะ
พอไปถึงถุงลมหอบ
โอ้
ข้อดีแหมไม่รู้ว่าพูดเป็นข้อดีได้ไหม RSV เนี่ยชอบลงปอดอย่างเดียว
อืม
ขณะที่โควิดกับไข้หวัดใหญ่เนี่ยไปสมองได้ไปหัวใจได้
ซึ่งอาจจะแรงกว่า
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้น RSV เนี่ยแค่ปอดอย่างเดียวเด็กก็แย่แล้วอย่าไปอวัยวะอื่นเลย
โอ้ใช่ค่ะ แต่ปอดก็หนักมากแล้วอาจารย์คะอย่างกรณีที่เรายกตัวอย่างเราก็อาจจะคุ้นเคยกับโควิดลงปอดแล้วไปทำลายปอดปอดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
RSV นี่คล้ายๆกันไหมคะ
ครับ RSV นี่ก็มีเสมหะเยอะ
อืม
นะครับพอเสมหะถ้าเกิดไอไม่ออกดูดไม่ออกนะครับเสมหะไปอุดตันปั๊บเนี่ยเชื้อแบคทีเรียจะมาแทรกซ้อนทันที นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
แค่ RSV อย่างเดียวนะครับอยู่โรงพยาบาลประมาณ
ค่ะ
5-7 วัน ซึ่งไม่เหมือนไข้หวัดอื่นๆเนาะ2-3 วันก็ดีขึ้นละพวกนี้มันเสมหะเยอะน่ารำคาญไปดูคนไข้ได้กลับบ้านไม่ได้สักทีเสมหะยังไม่ดียังมีเสียงวีดอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นอันที่สำคัญนะว่าหายช้าหน่อย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ข้อเสียอันถัดมาก็คือภูมิอยู่ไม่นาน
อืม
ไม่ใช่เป็น RSV ทีเดียวแล้วไม่เป็นตลอดชีวิตไม่ใช่
ค่ะ
นะครับภูมิอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวติดอีกละ
ค่ะ อืม
นะครับมีหลายสายพันธุ์ด้วยเพราะ RSV นี่มันก็เลยยากลำบากอะจนกระทั่ง5 ขวบขึ้นไป
อืม
มีอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากภาวะแทรกซ้อนระยะยาวครับ
คือ
โควิดเป็นลองโควิด
อืม
RSV เป็นหอบหืด
โอ้
ฉะนั้นหายจาก RSV แล้วเนี่ยต้องเฝ้าดูอาการต่อนะครับประมาณ3ปีอะหมอคิดว่า3ปีหมอจะบอกคนไข้เสมอว่าถ้าเกิดมีอาการสงสัยหอบหืดเนี่ยต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าคนไข้จำนวนเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม
จะกลายเป็นหอบหืดในอนาคต
มันมีปัจจัยกระตุ้นอะไรไหมคะที่จะทำให้เกิดหอบหืดในอนาคตอะค่ะ
เขาเชื่อว่าเด็กคนนั้นมีเทรนด์การเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว หลอดลมไม่ค่อยดีอยู่แล้วล่ะแต่
อ๋อ
RSV มันช่วยกระตุ้น ให้มันชัดเจนขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับในคนที่ไม่มีภูมิแพ้เลยโดยกรรมพันธุ์หรือโดยตัวเด็กเองเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นกลุ่มอีก 50% ที่จะไม่กลายเป็นหอบหืดในอนาคต
อืม ค่ะ
ครับ
เด็กที่หลอดลมไม่ดีอยู่แล้วที่อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงอันนี้คุณหมอสามารถจะตรวจได้ไหมคะว่าคนนี้มีความเสี่ยงนะหลอดลมไม่ค่อยแข็งแรงมีแนวโน้มจะเสี่ยงเป็นหอบหืดในอนาคตอันนี้ตรวจได้ล่วงหน้าไหมคะ
เราก็พอเดาๆครับหนึ่งจากประวัติ
ค่ะ
พ่อแม่มีประวัติภูมิแพ้
อ๋อ
นะครับเด็กแพ้นมวัวซึ่งก็เป็นกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ อืม
นอกจากนั้นก็คือเวลาไอทีไรทำไมเอาเครื่องฟังเนี่ยไปฟังมันมีเสียงวีด
อืมค่ะ
คนกลุ่มเนี้ย
ค่ะ
ที่อาจจะน่าเป็นห่วง
อืม
โดยเฉพาะอย่างนี้ถ้าพ่นยาแล้วดี มีเสียงวีดพ่นยาแล้วเคลียร์เลยวีดหายเลยอันเนี้ยต้องคิดถึงหอบหืด
ค่ะ อื
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังเด็กเนี่ยหลอดลมเขาอ่อนแอ
ม ค่ะ
นะครับ
ค่ะอย่างอาการที่อาจารย์ว่ามาเมื่อสักครู่ไข้อาจจะไม่ค่อยสูงมาไข้ต่ำๆมีน้ำมูกแล้วก็เริ่มเสียงแหบซึ่งมันก็ดูเป็นอาการที่ไม่ค่อยหนักมากถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกตเห็นอาการเริ่มแรกที่ไม่หนักมากเนี่ยแล้วให้ยารับประทานมันจะดีขึ้นหรือมันจะพัฒนาสุดท้ายมันก็จะไปสู่การไอแรงๆอะค่ะ
ยังไงก็ต้องลุ้นครับเพราะไม่ใช่ว่า RSV จะลงปอดทุกคนจะลงหลอดลมแล้วทำให้ไอรุนแรงทุกคน
อืม ค่ะ
บางคนก็อาการไม่เยอะก็ได้ครับงั้นคุณพ่อคุณแม่สังเกตอย่างนี้ครับ
อืม ค่ะ
ถ้าไอเล็กน้อยติดตามไปก่อนดื่มน้ำเยอะๆกินยาแก้ไอขับเสมหะไปอะไรก็ได้แต่ดื่มน้ำเยอะๆสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับจากนั้นติดตามอาการนะครับอาการเนี่ยมันจะไปหนักประมาณวันที่3วันที่
ค่ะ
4กว่ามันจะเดินทางลงมาถึงปอดนะครับ
อืม
ถ้าเกิดอาการเริ่มคงที่ละ
ค่ะ
จากนั้นคืออาการจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเราพอคาดเดาได้ครับสมมติว่าปรึกษาหมอว่า ไอมา5วันละแต่ว่าดูว่าอาการไอห่างออกดีขึ้นอย่างนี้หมอจะบอกละใกล้หายอดทนหน่อยอีก
อืม
3-4 วันแต่บางทีมันเป็นขาขึ้นไงครับเพิ่งไอวันแรก
อืม อืม
จะให้หมอบอกว่าคนนี้ไม่ลงปอดบอกไม่ได้
ไม่ได้
นั้นก็บอกติดตามอาการไอต่อนะถ้าไอรุนแรง นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีอาการหอบเหนื่อย
ค่ะ
ต้องหาหมอ
อื
นะครับเพื่อหมอจะได้ดูว่าเขามีวีดไหมเขามีปอดบวมร่วมด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอ๊ะอย่างกรณีของคำว่าไอรุนแรงของเด็กเด็กเล็กๆเด็กอ่อนๆเนี่ยต้องไอยังไงอะคะอาจารย์
อ๋อก็ง่ายๆครับ IT
อืมค่ะ
อันนี้สำคัญมากเดี๋ยวก็ไอ1
ค่ะ
นาทีไออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไอทรมานไม่ใช่ไอแคกนิดนึง
อืม อืม
หายไปเป็น 20-30 นาทีแล้วไออีกนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับก็ส่วนใหญ่จะให้ประเมินคร่าวๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ที่ตอนนี้สิ่งที่ดีมากก็คือมี ชุดตรวจ ATK 3 โรค
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นผลพวงจากโควิดนะครับขอบคุณโควิดที่ทำให้เรามีชุดตรวจโควิด
ค่ะ
เขาขยายไปเป็น ไข้หวัดใหญ่และ RSV
ค่ะ ในหนึ่งครั้งกับการตรวจในหนึ่งอันเลยใช่ไหมคะ
สวอปจมูกทีเดียวมี 3 ช่องเลย
โอ้ยเลิศ เลิศมากค่ะค่ะ
นะครับขีดชัดเลย RSV
อ๋ออ่า
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ยุคปัจจุบันนี้มาบอกหมอเลย
ค่ะ
ลูกติด RSV ไปแล้วค่ะทำไมต่อ
เอาแสดงว่ารู้
แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยนะ
เออ
นั้นตอนนี้ก็สะดวกมากครับนะครับชุดตรวจนี้หาได้ทั่วไปและราคาไม่แพงด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
เด็กเล็กๆก็สวอปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่จะคุ้นเคยเพราะว่าล้างจมูกอยู่แล้วเอาอะไรไปยุ่งเกี่ยวกับจมูกลูก
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเอาไม้พันสำลีเข้าไป
ค่ะ
เช็ดๆนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องลึกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แรงนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าไปเอาแต่ขี้มูกออกมาตรวจเนี่ยมันอาจจะไม่บวก
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันขึ้นกับเทคนิคการตรวจด้วย
อ่าค่ะทีนี้ถ้าป่วยแล้วมันมียาที่เอาไว้ในการรักษา
ครับ
RSV โดยเฉพาะไหมคะ
<laughs> ต้องหายใจเฮือกเลยครับ
อืม
โควิดมียารักษา
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่มียารักษา
ค่ะ
RSV เนี่ยมียาอยู่บ้างแต่ยังไม่เป็นที่ยอมรับทั่วไป นะครับในอดีตมีแล้วก็เลิกล้มไป
อืม
นะครับไม่ประสบความสำเร็จเลยในปัจจุบันก็มีลองเอายาหลายๆชนิดมาใช้
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่อยู่ใน คำแนะนำหรือเป็นงานวิจัยซะมากกว่า เพราะฉะนั้น RSV เป็นโรคที่รักษาตามอาการเท่านั้น นอกจากไม่มีวัคซีนแล้วยังไม่มียาในการรักษาอีก
อืม ทำไมฟังดูเหมือนน่ากลัววัคซีนก็ไม่มียาก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราติดตามครับตอนนี้ในวงการแพทย์ก็คือเรารอวัคซีน
อื
RSV ในเด็ก
ม ค่ะ
เรารอที่ยาที่จะมารักษา RSV
ค่ะ
เพราะเราไม่อยากให้เด็กนอนโรงพยาบาล
ค่ะ
ทรมานมากนะครับต้องมาดูดเสมหะทุก 2-3 ชั่วโมง
อืม
มาพ่นยาเด็กก็ร้องไห้กระจองงองแงพ่อแม่ก็รู้สึกแย่
ใช่ใช่ใช่
นะครับเราก็รอโรคนี้ก็มีมากับเรานานแล้วล่ะแต่ว่า
ค่ะ
วงการแพทย์ยังพัฒนาไปไม่ถึงจุดนั้น
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้พัฒนาเรื่องอันนี้มันไปไกลแค่ไหนมีแนวโน้มที่จะสำเร็จไหมคะอาจารย์
ก็พอสมควรครับคงต้องรออ่ะคือ RSV นี่เป็นปัญหาทั่วโลก
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝรั่งเองก็พยายามที่จะคิดค้นเรื่องพวกนี้แล้วเขามีเงินทองมากกว่า
ค่ะ
ในแง่งานวิจัยเนี่ย
ค่ะ
เขาก็น่าจะทำสำเร็จ ได้ในอนาคตนะครับตอนที่มีการทดลองวัคซีน
ค่ะ
RSV เนี่ยทำการทดลองใน หญิงตั้งครรภ์ในเด็กและในคนแก่ในคนแก่หญิงตั้งครรภ์
อืม
work ในเด็กไม่โอเค
อืม
ตอนนี้เลยมีวัคซีนแค่2อันครับสำหรับคนแก่นะครับเพราะฉะนั้นอายุ60ขึ้นไปฉีดได้ก็ดีนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ประมาณ 6-7 พันนะครับ
อื
แต่ทีเดียว
อ๋อโอเค
ข้อดีของมันแล้วก็อยู่ไปตลอด
ค่ะ ค่ะ
หญิงตั้งครรภ์
ค่ะ
อีกอันหนึ่งถ้าเกิดฉีดได้ก็จะช่วยลูกได้อย่างน้อย6 เดือนแรก
ค่ะ
ครับ
อย่างผู้สูงอายุกับหญิงตั้งครรภ์ที่ปกติทุกปีเขาก็จะให้ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อันนั้นก็ทุกปีได้ถูกไหมคะ
ไข้หวัดใหญ่ฉีดทุกปีและทุกท้อง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะในกรณีของ RSV
แต่ว่า RSV เนี่ยก็ฉีดทุกการตั้งครรภ์เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็ ภูมิก็จะส่งไปยังลูกใช้หลักการเดียวกันมันจะมีไข้หวัดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ไอกรน
ค่ะ
นะครับแล้วก็
ค่ะ
RSV ที่เราฉีดในคนท้องเพื่อลูกแม่ช่วยเสียสละเพื่อลูกหน่อยครับ
<laughs> แต่กรณีของผู้สูงอายุเนี่ยก็คือฉีดครั้งเดียวเหมือนที่อาจารย์บอกแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะมีโอกาสติด แต่ว่าไม่รุนแรงคล้ายกันกับกรณีเด็กเล็กเด็กเล็กนะคะ
ครับประสิทธิภาพของวัคซีนมันมี2ระดับครับ1 หวังป้องกันโรค
ค่ะ ค่ะ
ถ้าป้องกันได้ก็ดีเราก็ต้องการไม่เป็น
ค่ะ
อันที่2ถ้าป้องกันโรคไม่ได้ก็มักจะลดความรุนแรงลงได้ นะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนก็ค่อนข้างจะดีมีปัญหาเรื่องราคาเท่านั้นเองค่อยๆเก็บตังค์ไปครับเราไม่ต้องรีบมากนะครับ60ยังไม่มีตังค์ถ้า65มีตังค์ก็ ค่อยฉีดก็ได้
โอ้โหแต่
แต่ถ้า70 พยายามหาตังค์เถอะเพราะอายุมากแล้วหลอดลมเริ่มแย่
ค่ะ ซึ่ง
ครับ
เข็มหนึ่ง 6-7 พันแล้วจริงๆสำหรับกลุ่มเปราะบางอย่างผู้สูงวัยก็ต้องฉีดอะไรหลายอย่างมากเลยนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าป้องกันน่าจะประหยัดกว่าอย่างกรณีผู้สูงวัยที่อาจารย์บอกว่าผู้สูงวัยอย่างปีนี้ตัวเลขผู้ที่เสียชีวิต2รายนี่คือเป็นผู้สูงวัยเหรอคะอาจารย์
น่าจะเป็นเด็กนะครับน่าจะเป็นเด็กเพราะว่าตอนนี้การระบาดในผู้สูงวัยยังไม่มีความชัดเจนนะครับส่วนใหญ่จะก็เป็นเด็กที่มีโรคประจำตัวอะไรบางอย่าง
เอาเป็นเด็กใช่ไหมคะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างกรณีของผู้สูงวัยที่ติด RSV อาการของผู้สูงวัยจะเหมือนกับเด็กเล็กไหมคะ
เหมือนกันเลยครับคือชอบลงปอด นะครับตอนแรกเนี่ยหมอเองเนี่ยไม่คิดจะฉีดวัคซีนนะ
ค่ะ
เนาะเพราะว่าตัวเองอายุถึงแล้ว ไม่คิดจะฉีดวัคซีนบอกเราก็ยังเพิ่งถึงไม่เยอะเท่าไหร่อาจจะรอ65หรือ70ก็ได้นะลูกเป็นหมออายุรแพทย์ ของพ่อทั้งตึกเลย RSV หมด
โอ้โห
งั้นพ่อช่วยไปฉีดนะไม่งั้นจะเป็นภาระสำหรับมัน <laughs> เราก็เลยไปฉีดครับแล้วก็โอ้ยนะสองคนสามีภรรยานะมันก็คูณมันก็ต้องคูณ2อะ
กัดฟันหน่อย
ราคามันก็แพงครับแต่ว่าสิ่งที่ชอบก็คือฉีดทีเดียวจบ
ค่ะ อย่างย้อนกลับไปที่เด็กเล็กกรณีที่มีอาการพวกไข้มีน้ำมูกมีเสียงแหบๆมีอาการบ้างแล้วคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก RSV หรือว่าอาจจะแบบว่าอ่ะเดี๋ยวลองให้ลูกเรากินยาก่อน การดูแลเองที่บ้านโดยที่ยังไม่ได้ไปหาหมอกับกรณีเด็กเล็กเนี่ยมีความเสี่ยงแค่ไหนคะอาจารย์
ครับอย่าหาหมอเร็วครับ
อ้าว
เพราะอาจจะไปติด RSV
ที่โรงพยาบาลโอ
ที่โรงพยาบาล ระห้ว่างรอนี่มันก็มีโอกาสทั้งนั้นนะครับเด็กมันก็ป่วยทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
งั้นถ้าป่วยนิดๆหน่อยๆดูแลตัวเองนะครับ นะครับจะพูดเสมอว่าถ้ายังไม่ไอรุนแรงยังไม่ต้องหาหมอ
อืม
ในระหว่างนั้นกินน้ำเยอะๆไปก่อน
อืม
ถ้ามาหาหมอหมอก็จะพูดประโยคนี้
อืม
ดื่มน้ำมากๆแล้วก็จะจ่ายยาขับเสมหะไปให้กิน
ค่ะ
นะครับอาจจะมีพ่นยานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งประโยชน์ก็อาจจะไม่มากมายนัก
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะถ้ายังไม่ไอเยอะอย่าเพิ่งมาหาหมอ RSV ไม่ได้รุนแรงทุกราย
ค่ะ อืม
เกินครึ่งที่อาการไม่รุนแรงสามารถดูแลที่บ้านได้
อืม ค่ะ
ทีนี้ยกเว้นเด็กจิ๋วมากครับ
อายุประมาณเท่าไหร่คะจิ๋วๆเนี่ย
มีโรค 6 เดือนลงมาที่เรากลัวเราใช้ตัวเลข6 เดือนที่เรากลัว
อ๋อ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มั่นใจตรวจพบเราเป็น
อืม
RSV เนี่ย
ค่ะ
นะหาหมอเลยก็ดี
ค่ะ
นะครับหมอก็จะได้ทำการตรวจให้โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัวต่างๆที่เมื่อกี้กล่าวมาแล้ว
ค่ะ
นะครับทีนี้เวลา
ค่ะ
ลูกป่วยเนี่ย พ่อแม่ไม่รู้นี่ว่าเป็นอะไร
ใช่
นะเพราะฉะนั้นการดูแลมันเหมือนกันหมดในเด็กส่วนใหญ่เป็นไวรัส
ค่ะ ค่ะ
ติดตามอาการ
อืม
กินยาตามอาการและดื่มืน้ำมากๆอันนี้เป็นหลักเลยครับ
อ ม ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากจะรู้ก็ตรวจดู
อืมเดี๋ยวนี้ก็ตรวจได้
นะครับบางคนก็ตรวจ3โรคก็ไม่เป็นอะไรเลยก็เป็นทุกข์อีก
อืม
ก็มันมีไวรัสอื่นๆอีก
<laughs> พอไม่เป็นอะไร
<laughs> ทำไมลูกมีอาการอย่างเงี้ยครับ
อื มโอ้ยแต่หนิงอ่ะเพิ่งได้ยินจากอาจารย์หรือจริงๆแล้วกุมารแพทย์จะบอกอย่างนี้กับพ่อแม่เสมอว่าไม่ต้องรีบมาหาหมอจะสื่อสารอย่างนี้ตลอดใช่ไหมคะว่าไม่ต้องรีบมาหาหมออ่ะเพราะหนิง
ใช่ครับ
คือหนิงก็ไม่ได้มีลูกหนิงก็จะเข้าใจว่าเวลาลูกโดยเฉพาะเด็กเล็กเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาจะกังวลและต้องไปหาหมอก่อนเลยอะค่ะ
แต่มันก็จะมีคำสำคัญนะเช่นไข้3 วันไม่ลดลงต้องหาหมอมันก็จะมีคำแบบนี้ครับ
อ่า ค่ะ
แต่ไข้วันแรกระวังชัก
อื
เพราะฉะนั้นเช็ดตัวดีๆ
ม ค่ะ
ถ้าเช็ดตัวดีๆไข้ไม่ได้สูงมากโอกาสชักเกือบจะไม่มีเลย
ค่ะ
เราก็จะพูดอย่างนี้ครับ
ค่ะ
พอไปหาเราตั้งแต่ไข้วันแรก หมอก็จะแนะนำสอนเช็ดตัว
อื
ให้กินยาแก้ไข้แล้วก็พูดว่าระวังชักเหมือนกัน
ม อื ม อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น 2-3 วันแรกเนี่ยให้ดูแลตัวเองให้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพียงแต่ว่าหมอเตือนไว้สำหรับเด็ก6 เดือนแรกเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
กรณีเด็กที่เล็กมากๆถ้ามีอาการเราคุณพ่อคุณแม่ไปหาซื้อยาตามร้านขายยาทั่วๆไปสำหรับเด็กเล็กๆเด็กจิ๋วๆเนี่ยก็ปลอดภัยเหมือนกันไหมคะอาจารย์
ใช่ครับถ้ายาในตระกูลของยาขับเสมหะนะ
ค่ะ
ปลอดภัยมาก
ค่ะ
เนาะแต่ประโยชน์ไม่เยอะ
ค่ะ อืม
เภสัชกรก็สามารถแนะนำได้
ค่ะ
นะแต่ว่า คุณพ่อคุณแม่ไทยเนี่ยถ้าไม่สั่งยาแก้ไอในลูกที่ไอเนี่ยเขาจะไม่โอเคหมอบอกดื่มน้ำเยอะๆอย่างเดียวเหมือนในประเทศอังกฤษซึ่งเขาไม่ค่อยกินยาก็จะไม่ยอมเราก็สั่งให้แต่เราจะบอก
เออ ค่ะ ขอยาหน่อยเออ
ประโยชน์ก็ไม่เยอะราคาก็แพง
อืม ค่ะ
เนาะแล้วก็รสชาติก็แย่จะพูดเสมอสำหรับกลุ่มยาแก้ไอ
อืม การดื่มน้ำก็ช่วยได้เหมือนกัน
ช่วยอย่างมากน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเราต้องดื่มน้ำเยอะเพื่อไม่ให้เสมหะเหนียว
อืม
นะครับ
ต้องเป็นน้ำอุ่นอะไรไหมคะ
อะไรก็ได้ครับขอให้กินเยอะๆ
อืม
บางทีหมอพูดด้วยซ้ำว่าน้ำเย็นหมอก็ยอมขอปริมาณเยอะๆ
<laughs> ขอเยอะอืม
พอเสมหะ เริ่มไม่เหนียว เด็กจะไอได้ครับ แต่ไม่ขากออกมา
อืม
นั้นพอเขาไอปั๊บก็กลืนลงไปในกระเพาะ
ค่ะ
ไม่มีข้อเสียอะไร เดี๋ยวก็ขับถ่ายออกมา หรือบางทีก็อาเจียนออกมาเป็นเสมหะที่เราเห็น
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเสมหะเหนียวอุดตันเมื่อไหร่เรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ปอดแฟบเงี้ยแย่เลย
อืม
มีเชื้อติดแทรกซ้อนมา
ค่ะ
นั้นอย่าเบื่อถ้าหมอจะพูดว่าดื่มน้ำบ่อยๆเวลาไอ ครับ
<laughs> แล้วก็ยาแก้ไออาจจะไม่ได้สิ่งเป็นไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นเสมอไปใช่ไหมคะอาจารย์อย่างกรณีเด็กเล็กมากๆเวลาเขามีเสมหะเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะเอาออกนี่ เขามีวิธีการยังไงอะคะ
โอ้ยากมากครับ
อืม
นะถึงต้องกลับไปดื่มน้ำอีกแล้ว
อ๋อก็กลับไปอย่างนั้น
เพื่อให้เขาจัดการตัวเองได้นะครับอันที่สองก็คือการดูดเสมหะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่เราดูดได้แค่น้ำมูกอะครับ
อืมใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับตรงนี้เนาะลูกยางแดงดูดเหมือนตอนเราเด็กๆนะก็ดูดได้แค่มันจะไปถึงเสมหะได้ยังไง
ใช่ใช่ ค่ะ
นะมันไปถึงหลอดลมยากมาก
ถึงข้างในได้ยังไง
อันนั้นคือการนอนโรงพยาบาลไงครับแล้วใส่สายเข้าไป
อืม อืม
นะครับ อันถัดมาก็คือเคาะปอดอันนี้แม่บางคนก็จะเชี่ยวชาญโดยเฉพาะมีโรคประจำตัว
ค่ะ ค่ะ
เคาะปอดเพื่อให้เสมหะมันหลุดออกจากหลอดลม เนาะเหมือนตีลูกกันเนาะ
อ๋อ
เคาะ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 ให้เสมหะหลุดออกมาอาจจะทำไวเบรชั่นนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้แนะนำในแม่ที่ลูกสุขภาพดีแต่ถ้าแม่มีลูกเป็นโรคปอดอันนี้เราจะแนะนำให้ทำ
อืม ค่ะ อืม
มันโดยรวมๆก็กลับไปเรื่องดื่มน้ำเยอะๆครับ
อืมค่ะ และโดยรวมๆก็น่าจะต้องกลับไปที่เรื่องของการป้องกันนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นก็ต้องย้อนกลับไปที่ ประเด็นแรกที่อาจารย์บอกเลยว่าต้องดูแลสุขภาพแล้วก็เรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคม ช่วงท้ายอยากให้อาจารย์ได้ฝากถึงทั้งคุณพ่อคุณแม่ในครอบครัวด้วยหรือแม้แต่โรงเรียนสถานรับเลี้ยงเด็กในการป้องกัน RSV ค่ะ
ครับ RSV เนี่ยก็ ติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจการป้องกันเหมือนโควิดทุกอย่าง
ค่ะ
คือใส่หน้ากากและล้างมือ
อืม
นะครับแต่เด็กใส่หน้ากากไม่ได้ต่ำกว่า2 ขวบ
ค่ะ
นะครับจะมีปัญหา
ค่ะ
ล้างมือก็ทำได้ยากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวก็คือทำสิ่งแวดล้อมเด็กให้ดีที่สุด สิ่งแวดล้อมเด็กที่แย่ที่สุดก็คือผู้ใหญ่ที่ป่วย
อืม อืม
ซึ่งจะเอามาติดเด็ก
ค่ะ
ส่วนเด็กด้วยกันช่วยไม่ได้อย่าเข้าเนอร์เซอรี่เร็วนะครับที่เหลือก็ต้องลุ้นครับหมอคิดว่าอย่างนี้
ค่ะ
เด็กไทยทุกคนต้องติด RSV
อ๋อ
แต่ว่า อยากให้ไปติดตอนโตหน่อย
อา
เพราะติดตอนเล็กๆมันมีความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าใจคุณพ่อคุณแม่บางคนก็นะหมอแนะนำง่ายเนาะไม่ให้ลูกเข้าเนอร์เซอรี่แต่เขาจำเป็นต้องส่งไปก็เลือกเนอร์เซอรี่ดีๆ
อืม
นะครับที่เหลือก็ อาจจะต้องสวดมนต์ไหว้พระให้ลูกอย่าติด RSV เร็วตอนที่ตัวเขาจิ๋วๆนะครับให้ไปติดตอนโตก็ยังดี
ค่ะ แต่เรื่องสิ่งแวดล้อมที่บ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่พ่อแม่ช่วยได้
ครับ
ถ้าเริ่มมีอาการไอคอกแคกแคกนี่อย่าชะล่าใจคุณพ่อคุณแม่ไม่งั้นเดี๋ยว
ติดตามอาการนี่คือคำสำคัญของหมอเสมอ
ติด ค่ะ
ติดตามอาการดีๆ
ค่ะ
นะครับพออาการมันเริ่มคงที่จากนั้นมันจะต้องดีใกล้หาย
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์ชิษณุพันธ์เจริญนะคะฝ่ายกุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยขอบพระคุณนะคะอาจารย์
ครับ ครับยินดีครับ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะวันนี้นั้นกับอาจารย์ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ